โตเกียวมิวสิคอะ ควร
บอกป๊าป๊าสิ
ก็จะบอกก็ลงไลฟ์ก่อน <laughs> ก็ค่อยบอกสิ
งั้นไปสิลงมาดิ
ก็ไม่มีโทรศัพท์บอกไง
นี่ไงอีกเครื่องนึงไง
ยังไง โอ้ยเขียนสแตมป์กับพ่อทึก
หา ก็สแตมป์แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยสวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง สำหรับทุกๆอย่างอุ้ย กุหลาบแดง
ไหน
เขียนกับบ่ถือ
แต่มันเขียนตั้งแต่มันบอก
ตลก
กูผิดอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ลืมติดตามไปด้วย
อืมนี่แหละคนเรามันไม่รักกัน จะแชร์ว่า มาฟังความจริง พูดนิดนึงพอ <laughs> โอ้ยหนูว่าไม่แน่ว่าหรอกค่ะหนูตั้งหัวขอตั้งกระทู้ไปเรื่องสละ
อ๋อมี
เอามีเหรอโอเคมีมีก็มีจ้ะ
เออ ผมมา
แต่งชุดสวยมากขอบคุณหนูตั้งใจใส่ชุดนี้มาถ่ายกับดอกไม้
ไม่ยองไม่แยง ฮัลโหล
เพราะว่าเหรอ เอาย้ายค่ะ
ฮะ ฮะ
สวัสดีค่ะสวยวันสวยขึ้นขอบคุณกลับขอนแก่นไม่แน่ใจค่ะดูก่อน
อยู่ใส่จิตห้าง
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เนี่ยค่ะ อาจจะกลับวันนี้แล้วค่อยมาอีกพรุ่งนี้
อืม
คนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยคนเข้ามาดูเร็วมาก
เอ้า
สวัสดีนะคะ
ว่าว่าคันนี้ฮอดว่าคันนี้ฮอดคาเฟ่
ดังถึงเพจกี้เลยค่ะ
อืม
โคตรกลับไปว้าวไป
เออเออเออโอเค
มันจริงไหมล่ะ มันใช่ไหมมาฟังซิวันนี้น่ะ
อัน เออ มีไปงานศพอยู่
สวัสดีสวัสดีเจ้า
เอางานศพมัน ไม่เย็นนั่นเดี๋ยว อืม
เล็บกระฉีก สวยทุกวันเลยขอบคุณค่ะ
โอเค อืม อืมอืมอืม
สวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะคะมาแล้วซอประสันอืมหาเอิ่นไปไหน
เออเออ เออ เออ
ฟังจ้าซอแล้วคนเรียกซอเต็มเลยตอนเนี้ย อภิวัต
ใคร
เขามีดราม่าเรื่องเขาฟ้องอะไรไม่ใช่เราจ้า
จริงเหรอ
ใช่
แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าในไงที่แกไปส่องดู
ไม่ใช่สแตมอภิวัตแหม
เออ
บ่แมนสแตมที่มาด่าแหม โอ้ยคนขึ้นมาดูเร็วมาก สวัสดีค่ะอยู่กับใครอยู่กับพี่นัตตี้ค่ะ
ดูกับคนหล่อครับ
งามตาสวัสดีค่ะรักแตมพี่ดอกโอ้ยอย่าเอิ่นซอยอย่าเอิ่นซอยอยากอายคน
เรียกมันเลยค่ะ
พี่เห็นอย่างนี้แต่พญานาตีเนี่ย ค้อนซอซอสวยสันเอา ขอบคุณค่ะอะไรตรงนี้สวยใช่บรรยากาศแบบเห็นไหมล่ะมันเหมือนอยู่แบบ ยุโรปอะ
มันดอกไปด้วยกันหนึ่ง
โลบไหน ซอไม่ได้ไปกับบอสบอสไปงานศพค่ะหนูไม่ได้ไปเพราะว่า
ชุดไม่ได้เตรียมมา
ชุด เพื่อนสิว่าเอาพ่วงหลีดไปนะก็เลยบอกไปนะคะ แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะรักแซมเหมือนกันเขาเลือกตามนัตตี้ เขาเรียกตามนัตตี้ กลับแล้วค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
สแตม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไว้มาใหม่นะครับ
บายมาใหม่ค่ะเจอกันใหม่ น้องเต็มน่ารักขอบคุณค่ะไหน ใครอยากรู้เรื่องอะไรพูดมาสิ หนูบ่มีแนวหมอซูฟังดอกไหลซื้อๆ ไหลพ่อให้คนเบิงซื้อ ไหลพ่อให้คนในเบิงคนชื่อสแตมกำลังมีกระแสเห็นไหม มันมีข่าวสองข่าวเลยนะตอนนี้นะ
โอ้ สบายอยู่
ขอแคปรูปสวยๆหน่อยค่ะได้เลยค่ะ
ว่าไงนะฮะครับสวัสดีครับ
ได้ยังคะ ชุดเข้ากับดอกไม้มากดอกเหมือนกันเลย <laughs> น้องแซมสวยมากวันนี้ขอบคุณค่ะดราม่ามาบารมีเกิด <laughs> เอาคือมาเป็น
สวัสดีครับ
แต้มแต่สวัสดีค่ะเอิญสอให้มันเหลือใจคักๆโหลดอืม
เนาะแมนเลยครับ
นี่มาหายกับมาดาพี่นัตตีโอ้ยใจ
เอ้า ทำไมคนด่าเรา
ทำไมคนด่าพี่นัตตี้พี่นัตตี้ผิดอะไรพูดสิ พี่นัตตี้ก็แค่ พุงออกช่วงนี้
พี่ก็เรียกตามความเข้าใจพี่นั่นแหละ
เออเอา เขาก็เลยด่าเขาก็เลยด่าอีกพี่ก็เรียกตามความเข้าใจพี่นั่นแหละว่าโอ้ย น้องแซมสวยบ้างขอบคุณนะคะเชียร์
ที่บ้านไม่มีเครื่องซักผ้าไงสแตม ใครพี่ก็เลยขยี้
ใช่ อะไร
อ๋อมันท่านท่านได้ว่างสายจี
ดอก <laughs> สวยจ้าขอบคุณค่ะป้าดคนดูจะห้าร้อยคนดูไม่เคยถึงห้าร้อยเลยนะมีวันนั้นคนดูเก้าร้อยด่ามาเพื่อนเดียว
จริงเหรอ
ใช่ช่วงช่วงไหนดราม่าคนจะมาดูเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วพี่โทรหายายตั้งแต่เมื่อไหร่
สวยมากๆขอบคุณค่ะดราม่าทุกคนก็เลยจะดังทั้งค่าย สวยจังวันนี้ขอบคุณค่ะใคร ใครจะเรียกยังไงก็ no สน no care บอสยังไม่ว่าอะไรไม่ต้องสนใจบอส ตาหวานสวย ขอบคุณค่ะเพลงใหม่จะออกตอนไหน
เออมาหาโทรหาเจ
เดี๋ยวรอจังหวะนะคะตอนนี้ พรุ่งนี้เพลงน้องยูริปล่อยนะจ้ำ
เออขนาดเออเขาอยากดูก่อน
หมูเต็มสวยมากขอบคุณค่ะ
เออเออ
กำลังบอสหญิง เสร็จงานแล้วจะ เอ่อ
เออ
รอบอสไปงานศพค่ะ
เออ
คนมาชมสวยคนมาชมคนสวยมาสัน แล้วคนสวยจังเลยมากับบอสแบบนี้ดีให้คนที่แซะมันดีใช้มันอกแตกเลย <laughs> ไม่ตอนแรกหนูจะไปทำฟันพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ก็เลยจะกลับขอนแก่นก่อน วางแผนผิดไปนิดหน่อย
มันอยากไปเที่ยวสิล่ะคุณน้อง
<laughs> เดี๋ยวมันจะมันแหนงดิ
มันเลยหาเรื่องกับคนเกน
<laughs> ไม่ได้หาเรื่องเจ้า จะอยู่นี่กับใครเจ้า
เอาคนเดียวไม่ได้หรอ
ก็อยู่ได้เจ้า
ศูนย์เก้าแปด
ขยี้เข้าไปค่ะนัตตี้ว่าสัน
สวัสดีค่ะคนสวยแต่งแบบนี้สวย นัตตี้วันนั้นเข้าห้องถูกไหมที่เวียดนามไม่ถูกจ้า
ห้องใครก็ไม่รู้ เขามาพูดอะไร
มาแล้วแฟนบอสบิ๊กโอ้ยคนเขาสปีแล้ว
ไอ้
โอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้อง
น้ำตาไหลออกนะ
ไอเพลง ไอเพลงไอแม่มันแม่
ไหลลง
ลำมัน
ไหลลงมาหอดแขวลงหน่อย
โอ้ย นัตตี้ตกลงคีย์การ์ดมันใช้นำกันได้ทุกห้องอีหลีบอกมันใช้ได้ด้วยกันทุกห้องเหรอ
ไม่รู้ผู้เมา
ตลก ตั้งแต่คนสวยสวัสดีค่ะคุณมันจะดังไปข้างหน้าสัน
ใครจะไปนั่งมาให้หลังล่ะ ไม่ใช่น้องเต็ม
รู้ดิดังไปข้างหลังคนแรกของโลก
ดังแล้ว
สะท้อนครับแม่
เออจบ
กำลังใจน้องสาวคนสวยยืนหนึ่งเหนือดราม่า หนูรู้สึกว่าหนูไม่มีดราม่าอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยปกติแค่เราถ้าเรา
ปกติปกติก็โดนด่าอยู่แล้วจ้า
ถ้าถ้าถ้าเราไม่อ่านอะไรเราก็ไม่เห็นอะไรแค่นั้นแหละ
ใช่เราก็จะอ่านแต่คอมเมนต์ว่าเราสวยไงเราก็จะคิดว่าเราเป็นคนสวย
มันก็เลยหลงตัวเองไง
เกิดแต่กับแตมกับเจนอีหลี
มันก็เลยหลงตัวเองไงตอนนี้เนี่ยลองตัวเอง
อุ้ยอยากได้จัง <laughs> ซื้อให้หน่อย
เอาไปเลย
น้องเต็มสวยชอบการวางตัวขอบคุณค่ะโอ้ยคนดูจะห้าร้อยแล้วห้าร้อยได้ไหมล่ะ เอาบอกว่าอย่างนี้ บอก
อืม
ไปอยู่ดีไหม นัตตี้ไม่ได้ไปงานกับ กับหรอคะน้องแตม
ไม่ครับเฝ้า
บอสไปงานศพค่ะ
บอสให้เฝ้าน้องครับ
บอสให้ดูแลน้อง
เพราะใช่ เอาอีกแล้วกู
<laughs> คนกันเลยด่าโอ้ เจอดราม่าบ่อยเลยช่วงนี้เจนี่สนะ
บอสว่าดูเลย ดีนะ
อนาคตจะสวยเหมือนแอนอรดีแบบนั้น
สวยเหมือนอะไรก็ช่าง
สแตมหญิงดังแข่งกับข่าวสแตมชายเออ ไปเสริมจมูกนะจ๊ะจะสวยมากอันนี้คือจมูกจริงนะคะพ่อกับแม่ให้มา
กด
จริง
แล้วตาล่ะ
ตาก็พ่อกับแม่ให้มา
จริงเหรอ
จริง เอาเบอร์เสื้ออีกแล้ว แต่วันนี้ใส่คอนแทคเลนส์
นั่น
แต่ตาวันนั้นที่มันพี่นาตี้ถามว่าทำไมใส่คอนแทคเลนส์สีน้ำตาลอ่ะวันนั้นอ่ะตาจริง นาตี้เนาะก็พูดไปรักนะคะรักค่ะคนสวยแม่ติดตามตั้งแต่วันแรกที่ประกวดอุ้ยติดตามนานมากขอบคุณค่ะแม่ติดตามไปนานๆอย่าเพิ่งเลิกติดตามหนูนะคะ พรุ่งนี้มีงานเดี่ยวพี่เจนี่คนเดียวเจ้าวันนี้หน้าผมหนูเลิศมากสแตมป์วันนี้แต่งหน้าเองนะคะเพราะว่าตื่นสายค่ะ
ดู
รถออกสิบโมงหนูลงมาเก้าโมงครึ่ง
ดูคลิปนี้
เออ เยี่ยมมาก น้องน้ำตาลกลับขอนแก่นแล้วค่ะ
ไอแพ้ ไอ แพ้ ไอแพ้ตั้งแต่
แฮ่แม่
คอนเทนต์สีได้หลายๆชีวิตหนูน่ะไม่ต้องทำคอนเทนต์มันก็มีคอนเทนต์แต่ละวันน่ะ ไม่ต้องสร้างคอนเทนต์นี้คือจากไปงานมือนี่ได้ปีนบันไดขึ้นได้ปีนหัวขึ้น ทำฟันขาจะ perfect เลยหนูไปทำพรุ่งนี้ค่ะทำฟัน
บอส บอสให้หยุดถึงกุมภาพันธ์นะ
ยาเบา
<laughs>
พรุ่งนี้หนูไปทำฟันนะคะไปเคล็ดแขว ชอบผมมันประกวดครั้งแรก ชอบเจนี่กับสแตมมากขอบคุณนะคะขอบคุณที่ชื่นชอบหนูนะคะ
พี่น้อง เมื่อน้องสแตมมาประกวดนะ เขาเลี้ยวไม่เห็นเลย
เพราะว่า
มันกันสวย
แต่ได้อยู่นี่ค่ะ คนสวยได้อยู่ไหมคะ
ก็เลยนั่งอยู่นี่แหละ
คนไม่สวยก็เลยได้นั่งอยู่นี่ค่ะ เอาจริงๆสวยแพงคือน้องสแตมอุ้ยไม่แพงหรอกค่ะถูกๆเอง
ของวันห้า
สวยธรรมชาติดีกว่าไม่ต้องเสริมจมูกสวยเลยอันนี้คือจมูกจริงนะคะธรรมชาติหน้าหน้าหนูไม่เคยทำอะไรเลยพ่อกับแม่ให้มาจ้า สวัสดีจ้าลูกสาวน้องสวัสดีแม่เจนค่ะไม่ได้กลับกับเพื่อนเอ่อตอนแรกหนูว่าจะมานอนอุดรค่ะเพราะพรุ่งนี้มีทำฟันแต่ว่าทีเนี้ยวางแผนผิดพลาดก็เลยจะได้กลับขอนแก่นก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยมา
ทำทายสนิทแหละ
ทำท่าที่ถึงอยากไปกินเหล้าเนาะ
เออ บอกเขาที่ว่าทำทายจำได้กดบอลแล้วสนิทแหละใช่ไหม
นัตตี้แตมเป็นแม่แม่ออนเห็นไหมแม่ออนเขาบอกว่านัตตี้กับแตมเป็นอะไรกันบอกมา ที่จริงเราเป็นแฟนกันค่ะเราแอป
ผมจะบอกนะครับผมแต่ผมจะไปไลฟ์สด
นี่หลอกคนเราไปเบิ้งไลฟ์สด
สามสิบกุมภาเจอกัน
เอ๊ะ สามสิบกุมภา
ผมมี
ให้กำลังใจนะลูก
อธิบายทุกอย่าง แบบที่ทำ
ไปทำวีเนี่ยใช่ครับ
แม่อ่อนก็
แม่อ่อนก้อนอะ ติดตามตั้งแต่วันประกวดโหวตเบอร์สามเห็นไหมเขาจำได้ด้วยว่าหนูเบอร์ไหน
พี่ลืมหมดเลยดิพี่จำได้แต่เบอร์
ติดตามตลอดทั้งค่ายเลยขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณดาวจากแม่โป๊นะคะยี่สิบดวงละสวยไฮโซสแตมเห็นพี่ไหมที่เสรีพี่ผมยาวๆสีทองทองที่ถ่ายคลิปเปิดตรงกลาง หนู
เห็นอยู่ค่ะ
หนูไม่ได้สังเกตไปเสริมจมูกน้องสแตมไปญี่ปุ่นกับนัตตี้ไหมไม่ได้ไปค่ะวันหนูมีถ่าย teaser วันที่ยี่สิบสี่
น้องไม่ว่างนะครับจริงๆอยากให้น้องไป
แล้วก็มีมีซ้อมสคริปต์ด้วย
จริงๆอยากให้น้องไปด้วยแหละจะได้สมฐานะ มันยังไม่หมด
พอพี่มามาฝากเนี่ยเด้อ
เออ
แต่นี่ว่าจะไปอยู่นะ
วิรถใหม่
เห็นนานแล้วเขาให้นานแล้ว
รถใหม่
ใหม่มาก จากสวยๆขี้เหร่เลยถ้าคนไปทำใช่ไหมคะชอบน้องที่เป็นแบบนี้สวยแพงอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ไม่กล้าไปนะพี่เล็กกี้ไม่มาทักทายน้องเลยสแตมสวยน่ารักอยู่แล้วไม่ต้องเสริมรักค่ะมีดราม่าแล้วดังดีแล้วจ้าน้องแตมบางคนมีดราม่าแต่ไม่มีงานฮะ เป็นเบื้องหลัง เป็นเบื้องหลังแต้มคำเบาให้น้องนัตตีเอ้ย เขาอีฉันไปไหนกับบอสบิ๊กไม่ต้อง จะถึงสักทีไหมสามสิบกุมภา เขาจะสีได้ฟังวะนี่
ฟัง รอ
หัตถหัตถ
นี่
หัตถกรรมที่หน้าหัตถการหรือเปล่าคะหัตถการหนูเคยหนูเคยฉีดแค่คางแต่ว่ามันสลายไปแล้วตอนนี้เพราะว่ากินเหล้าเยอะ
เรื่อง ฉีดห้างเหรอ
ซีซีเดียวแต่ว่ามันสลายไปแล้วประมาณ
ถ้ามีมี
ห้าเดือนที่แล้วใช่
โอ้ยสองเดือนมันก็หมดแล้ว
สี่สามสี่เดือนอยู่ถ้าดูแลหน้าดีๆนะ แต่หนูอ่ะวันแรกก็ไปกินเหล้าเลย
มันน่าเสียอย่างไรบ้างเนี่ย
สวยอะไรก็ต้องทำ สวยแล้วลูกลงตัวสวยธรรมชาติแบบนี้แหละ แค่ดูแลหน้าก็พอแต่หนูอ่ะเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งคือหนูไม่เคยเป็นสิวเลยดูดูหน้าหนูได้เลยค่ะจริง
น้องสวยนะ
หน้าหนูไม่เคยเป็น
จริงๆอ่ะน้องเป็นคนสวย
หน้าหนูไม่เคยเป็นสิวเลยอาจจะมีแค่ผดเพราะว่าแพ้น้ำอยู่ออฟ
ใช่ มีแต่คนชมน้องว่าสวยสวยเหมือนแมวเป้าเลย
สวยจังสวยเหมือนแมวเลยเย้
เออ
โอ้ยเพราะว่าแบงอยู่ในรถได้แบบนี้
ไอโฟนสิบหกมันแบตทนอยู่มั้งไม่ใช่ของปลอมนะ
เออแต่ของมันแบบลดลงเร็วมากหรือว่าของปลอมวะ
ไอโฟนสิบหกปลอม ผู้ติดตามหายไปไหนนี่
นะของมันสวยเท่าไหร่
ไม่ผู้ติดตามมันไม่ขึ้นหรอ
เอาไปล่มก้นกัน
<laughs> สอ
แต่แต่ไม่ต้องเสริมอะไรสวยแล้วพี่ยืนถ่ายคลิปอยู่ตรงกลางเหมือนหนูเห็นอยู่แต่หนูไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
สกิจการฟินแลนด์ ผมก็เห็นอยู่นะบางทีนะ
ไหนใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ หนูจะตอบให้ทุกคำถาม มันต่ำใจลงไปคักๆ สวยแล้วค่ะคนอะไรสวยคนอื่นจ้า คนอื่นจ้า
คน
หนูไปลิฟกรอบหน้าใช่หนูหนูว่าหนูจะไปฉีดโบตรงนี้เพราะว่ากรามหนูใหญ่
คนอื่น พี่ว่านะ
อ่ะ
หนูไปตัดหัว
โอ้ยใครจะไปดูดีหน้า perfect เหมือนพี่นัตตี้ล่ะ
พี่เป็นผู้ชายไหมล่ะ
ก็แล้วแต่
พี่ว่าหนูไปตัดหัวเปลี่ยนใหม่เลย
ก็แล้วแต่จ้าคนยืนเบียดเลยไม่กล้าไปหน้าเวที วันนี้แต่งหน้าเองภูมิใจมาก เพราะว่าตื่นสาย ไม่ได้อีหยังดอกแต่ว่าย้อนตื่นสายก็เลยได้แต่งเองนั่นนะ บางคนเสริมมาแล้วหน้าเปลี่ยนกลายเป็นหน้าหนู แต่หนูน่ะ
ไปไหนนะ
หนูน่ะชอบทรงจมูกพี่พี่โกกิ
ไปไหน
แบบเวลาหันข้างมันสวยรูปอันนั้นแม้ที่ที่แต่งสุดไทยไหม
เวลาหันข้างสวยถ้าหันหน้าล่ะ
หันหน้าก็สวยแต่ว่ามาหันข้างสวยกว่า
เอาแบบพี่นัตตี้สีสวยมากเลย
<laughs> ดังหมูติ
โอ้ย
จมูกหมูซอสแต้มโอ้ย
บางนั่นล่ะมันเป็นคนบ้าเปล่าบางนั่นล่ะมันก็พูดเดียวดิ
บักนานบักนาตี้
เออ มันด่าจะคอยบอกพี่น้องเอ้ย
สวยนะเห็นแล้ว แม่เจนจำได้มาแล้วเสื้อสีดำเอวลอยแล้วใส่ที่คาดผม คอยใส่เสื้อสีดำแล้วเนี่ยคาดผมตอน
ตอนไหน ไม่รู้พี่ไม่เห็นน้องสแตมจริงๆพี่เห็นแค่สุดท้ายพี่เห็นครั้งแรกก็คือครั้งตอนที่สแตมบอกว่าชนะเอ้า
สวัสดีค่ะ
ชนะเสยตีอย่างนี้ไหม
พี่ยืนถ่ายคลิปประมาณชั่วโมง
<laughs>
สวยมากเจ้าอุ้ยไปไหมนี่
ไปไหน
ไปยูดี ใกล้ๆนึงไหม
รถมันติดเลย
ก็ใกล้ๆเอง
ต้นตาลคุณ
ซอด เออโอ้ยสอดอันสอดสอดตาลมาสันต้นตาลก็ไปทุกมือให้ เมื่อวานก็เป็นต้นตาลเหมือนกัน
ยูทีมันต่างอะไรกับต้นตาลครับนี่
ก็ไม่ต่าง
นั่นแหละ
<laughs> น้อยกว่าต้นตาลอีกไม่มีอะไรเหมือนต้นตาล อาซอโอ้ย ก็เลยเป็นคอนซอ
เต็มเลยวันนี้
คอนก็เลย พรุ่งนี้จะไปทำฟันแล้วเจ้า ไอแพ้ ไอ แพ้ ไอแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะใจน้องหน้ามน แต่เต็มหน้าลาขอบคุณค่ะคนดูไม่รู้เลยไม่มีคนถามอะไรเลยอ่ะ ไม่เห็นมีใครถามอะไรเลย
ก็ถามเขาสิ
อุตส่าห์ไลฟ์สดให้ถาม กินข้าวยังจ๊ะ
เออนั่นแหละถามเพื่อนเพื่อนถามยาก ปวดท้องจัง
จัดเต็มเสริมดั้งจะพุ่งเลย อยากทำอยู่นะสโลปปลายพุ่ง เนี่ยแค่นี้ยังสวยแล้วเหมือนดังหมูอ่ะ
คือดังหมู
<laughs>
คือดังหมูโอ้ย
รักและเป็นกำลังใจขอบคุณ
คือดังหมูในเกมแฮปปี้ทำไหม แฮปปี้คนเลี้ยงหมู
โอ้ยไม่เหมือนเลยอันนี้ไม่เหมือนแฮปปี้คนเลี้ยงหมูเลย
ไม่เหมือน
คือไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลย
<laughs>
แล้วคือเสียงแหบเสียงแหบไหมนี่
แหบอยู่คืนนี้ไม่มีงานเจ้า อาจจะไปดูงาน
เรามีงาน
นิดหน่อย
ดูอยู่เสมอ เจ้านายกระโดดขึ้นไปที่เขา
คนอะไรสวยจัง คนอื่นเจ้า
คนนั้นไง
คนอะไรสวยจังคนข้างหลังจ้า วันที่สามมางานกาชาติหนองบัวอีกบ้านพี่พี่จะไปหาได้เลยค่ะพี่เล็กกี้เจอกันนะคะ ชอบเวลาสแตมอยู่กับบอสบิ๊กโอ้พิจารณากันพี่น้อง ชอบใต้ตาเนียนๆนะน่ารักดี
โอเค สวยจัง
นี่ไงคนที่สวยกว่าเรา
สวัสดีค่ะ
คนอะไรสวยจัง
คนอื่นจ้า
<laughs> คนอื่นจ้า
ทุกคนเอาไปสระผมก่อนนะคะ วันนี้หิวมากเลยอะแบบทั้งวันแล้วอะ
หน้านี้ไปต่อได้นะนี่ว่า
ไปสระผมกันนะ
นี่ว่าไปไปต่อได้
ไม่ได้แล้วแบบตั้งแต่ตีสามอะ
เออ
แสดงว่ายังไม่ได้นอนเนาะ
แต่งตัวสวยจะไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ
ดูออกใช่ไหม ดูออกได้หรอ
ก็กลับไปนอน
ไม่อันนี้ให้คนอื่นดูออกค่ะเพราะนี่ก็ยังดูตัวเองไม่ออกเลย
เออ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 
เออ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 
เออเออเออ
เลิศรถตาม
ตึงเนาะพี่ป๊อกกี้กลับออฟฟิศแล้วเจ้าไม่ถามค่ะเอา
หากบ่มีอาย คือเก่า
ยงคนกู้
เออนั่นแหละฉันชอบอันนี้
คนถึงไหมคนเลิศเลย
ซอก็ซอค่ะอย่าได้แคร์
ครับ แค่ทำไมไม่ใช่แป้ง
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ ตัวแม่ก็แคร์บ้าง
เออ
ตัวแม่ก็แคร์บ้าง
แต่แค่เขาเน่
อยู่กับนัตตี้สนุกแค่เห็นหน้าก็ขำแล้วอุ๊ย แค่เห็นหน้าก็ขำแล้วแปลว่า แปลว่าอะไรเอ่ย
น่าตลก
จ้า ถูกต้อง
ไม่
ไลฟ์นานอย่างลูก ประมาณ
ไลฟ์
นานนิดนึงค่ะ ประมาณยี่สิบนาทีสแตมสวยมากขอบคุณเสริม slope ปลายสวยใช่หนูมีแผนอยู่ค่ะ
ไลฟ์นานยังลูกเพิ่งไลฟ์วันนี้แหละ
ตอนแรกหนูจะไปทำวันช่วงวันหยุดยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดนี้แต่ว่าทีเนี้ยมันมี ธุระหลายๆอย่างซ้อมสคริปต์ถ่าย teaser นั่นนนนี่
แม่ดอกมันไปเที่ยว
ไม่ได้ไปเที่ยวจ้านอนเฝ้าออฟฟิศเนาะใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่นล่ะ
ก็ฟออฟฟิศให้
แต่นี่ว่าจะไปฮ่องกงอยู่นะ
ก็ออฟฟิศให้ป๊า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 ไปเที่ยว
ป๊าป๊าสั่งไว้
เออ
อย่าก้มมาก
อะไรนะฮะ
เอาไปดู
อะไรนะฮะ
เมื่อไหร่จะเล่นละครอีก วันที่ยี่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เล่นอยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเล่นละครเจ้า ตอนเต็มชนะหุ่นบางร่างน้อยมากเอา
จริง
ตอนนี้ล่ะ ไผซาวารักกันผู้ได้ไปซาไปลือ
คุณบ้าง
มันเป็นเรื่องจริงอยู่บ่
<laughs>
หน้าน้องเนียนมาก หนูไม่มีสิวค่ะหนูเป็นคนไม่มีสิว บอสไปงานศพแล้วค่ะ
อืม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 
มาดูเขาจุดพลุที่หนองประจักษ์ฉลองครบร้อยสามสิบสองปี
ใช่มีงานพลุ
เขาจุดพลุหรอ แปลว่าน่ารักอยู่ด้วยแล้วทำให้อารมณ์ดี นี่แม้เล็บฉีกแล้วฉีกเขามากลางเล็บไหม
ไป
ทำเล็บแล้วทีเนี้ยเล็บฉีก
ไปร้านทำเล็บให้เขาให้เขาดึงอันนั้นให้เขาผิดเลย
มันเจ็บ ก็จะปล่อยให้มันรอบปล่อยให้มันยาวแล้วค่อยตัดทีเดียว แล้วเบื้องบันส่วนสีหญ้าออกมาเบิด ต้องปล่อยกี่เดือน
เดือนกว่ามันก็ขึ้นแล้ว
จมูกปลายพุ่งสวยมากยังไม่ได้ทำนะคะตอนนี้ ตอนนี้คือยังไม่ทำนะ
แต่พุ่งไว้ก่อนไง
ใช่อ๋อคือจริงๆหนูอยากไปทำอยู่ให้มันขึ้นมาตึ้งนึง
นาตีห้าห้าห้าเอา
เออนี่นี่นี่ทำไมพี่นัตตี้ไม่มานั่งตรงนี้จะเป็นอันนี้ทำไมอ่ะ
ไม่คนเขาเดินไกลไปไกลมาอยู่
ก็ห้ามเดินร้านปิดแล้ว
<laughs>
ชุดใหม่สวยมากขอบคุณแม่ เอฟ ซี ที่ support ขอบคุณแม่อ้อนะคะมีอ้อแต่ชุดนี้ให้สวยมาก
ซอตัวจริงค่ะ นี่คือซอตัวจริงนะครับ
อันนี้จ้าซ้อตัวจริงเอา เขาปิดไฟละ
แล้วก็ปิดไฟใส่
หนูแต้มหัดแต่งหน้ากับพี่อาร์มบ่อยๆนะจะได้เก่งๆเพื่อออกงานเดี๋ยวจะได้แต่งเอง
ใช่ครับ
แล้วก็ไปน้ำคือเก่า
พี่หนูอย่ามาใกล้พี่ได้ไหม
หนูก็ไม่อยากใกล้พี่เหมือนกันนั่นแหละ
มันทางมาไล่ด้วยนี่
เขาบ่ถามกับบ่เขาบ่ถามกับบ่ตอบนะใครสงสัยก็ถามอ๋อใครสงสัย
ใช่ครับ
นั่นแหละย่ามบ่ให้ถามคือถาม เอาคือวิน สคริปต์ใหม่ขอเพลงห้ามมีแต่คนให้ให้หนูร้องเพลงห้ามตั๋วทำไมอ่ะ
ลองลองดิ
หากหากหากเธอเองก็ทวิตเตอร์เทนหนึ่งของโลกคุณได้
มันคือ ท่อนฮุกท่อนฮุก
ห้าม ห้ามตัว เปิดเนื้อให้หน่อย
เอาเนื้อสดเลยเนื้อผัด
ห้ามตั๋ว ชอบสแตมแต่งตัวแบบเกาะอกกางเกงขายาวคล้ายๆ แอล ดี เลยขอบคุณเจ้า ดูคลิปที่บอสกับสแตมถ่ายแล้วหัวบักคัก
ห้ามตัวเนื้อเพลง
หัวบอ ก็บอกแล้ว
ลาวสด
อ้าคนสวย ถ้าเธอนั้นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาคอยไอจีลมเฟซถือกถล่มทั่วลงบ่ฝืนเด้อเด้อเธอถ้าเธอนั้นตัวกันคอยเป็นมันจอยเด้อหาห่วงชีวิตหน่อยหน่อยให้ซอยหักเดียวใจเดียวเข้าใจบ่ห้ามตัว
สแตมเหมือนตุ๊กตามากตุ๊กตาอะไรครับ
ตุ๊กตาผีจ้า
ตุ๊กตามีอะไรแบบนี้
มันคือหมวดหมวดใช่เดี๋ยวหนูจะเสนอเพลงนี้ไปย่านเป็นข่าวนะนัตตี้ ก็เลยเป็นข่าวอีกว่าสรุปนัตตี้ พี่จำสวย